ทราบกันดีว่าพี่ทีมได้เป็น Top 10 Miss Universe ของประเทศเอมิเรตส์ใช่ไหมกลุ่มทุนหรือว่า partner พี่อะสนับสนุนนางงามหลายประเทศด้วย ซึ่งปีนี้ทัวร์ของพี่ทีมแล้วก็เป็น partner สปอนเซอร์ร่วมนะคะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถตู้รับส่ง แล้วก็จัดแผนทัวร์ให้เขาแล้วก็ช่วงเก็บตัวนางงามอันนี้เราก็ช่วยทำซึ่งปีนี้พี่แผนว่าพี่จะโปรโมทการท่องเที่ยวไทยสำหรับนักลงทุนแล้วก็ชาวต่างชาติให้มากขึ้น แล้วเราก็ได้ขยายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า แล้วก็ซื้อขายให้กับชาวต่างชาติ 3 นั่นก็คือเรื่องของเปิดบริษัท เราไม่ได้ทำแค่ B2B นะคะทุกคนคือปีนี้เราขยายไปถึงรัฐบาลฝั่งลาว ฝั่งลาวกับเวียดนามเขาก็ให้เราเป็นคนที่ดูแลเขาในเรื่องของเปิดบริษัทแล้วก็ฝั่งทัวร์ด้วยนะคะ จีนก็มีบ้างประปรายนะคะ เพราะว่าที่นู่นเขามี Chinese community ของเขาอยู่แล้ว ซึ่ง partner ในของ FWC Group อะเราก็มี sign contract กับคนจีนด้วยเหมือนกัน ธุรกิจที่ 4 พี่คิมก็คือในเรื่องของเรียนต่อต่างประเทศ ปีนี้นะคะ เราไม่ได้ส่งแค่เรียนต่อที่ดูไบเราส่งเรียนต่อทั้งมอลตาไอร์แลนด์ออสเตรเลียซึ่งเนี่ยน้องได้ฝึกงานในเครือ แล้วเราก็มีเซ็นสัญญา partner ที่ส่งน้องไปทำงานตามโรงแรมแล้วก็ตามร้านอาหารต่างๆนะคะ ตอนนี้มีส่งบาริสต้านะ แล้วก็บาร์เทนเดอร์แล้วก็เรื่องดราม่านะคะ ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีก็คือหลังบ้านก็เป็นเรื่องหลังบ้าน แล้วก็จะมีทีมทนายของเรา ซึ่งเขาก็คือ cap กันรัวแล้วก็คือส่งเรื่องไปที่ทั้งดูไบ police แล้วก็ตำรวจไทยไซเบอร์คือส่งไปหมดแล้ว มันจะเป็นเหตุเป็นผลหลังจากที่น้องกลุ่มเนี้ยกลับมาที่ไทยหรือเขาไปทำงานกับนายจ้างคนไหนอะทุกคนจะเห็นหน้าเขาหมดที่ขึ้นใน system ก่อนที่จะรับเข้างานซึ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งของน้องเขาทำเองไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะคะ เพราะพี่ก็คือดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น recap ของปี 2025 แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ บ๊ายบาย